อ่านคอมเมนต์และตอบคำถามเรื่อง Test and Go ใหม่ กักโรงแรม 2 วัน ตรวจโควิด 2 รอบ วันที่ 1 และ 5 หลังเข้าไทย อันนี้คือการตอบคำถามจากวิดีโอนี้นะครับ สรุปแถลงการศบคอัปเดต 20 มกราคม 65 เห็นว่ามีเพื่อนๆหลายคนยังงุนงงกันอยู่มาก ซึ่งตอนที่เพิ่งเห็นใหม่ๆก็ตกใจมากว่า เอ้ยทำไมคิดได้ถึงขนาดนี้ เข็มขัดสั้นเลย แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้นะ คือต้องมาประกาศเอาวันที่พวกเรากำลังยุ่งๆพอดี เพราะว่าพวกเรานี้ตอนนี้กำลังพเนจรอยู่ในต่างประเทศนะครับ แล้วของก็เยอะมาก แล้วก็เป็นวันที่พวกเราจะต้องเตรียมตัวแล้ว เพราะว่าวันรุ่งขึ้นคือ 21 มกราคมเราต้องย้ายเมือง นั้นเราก็วุ่นๆกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แล้วต้องมาตามไอ้เรื่องนี้อีก ก็วุ่นวายกันมากเลย ก็ให้ชื่อใหม่นะครับ ชั่วคราวว่า Test and Go Plus เหมือนโรงแรมชา Plus อะไรอย่างเงี้ย Test and Go Plus เพราะว่าบวกการตรวจไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งไม่ใช่แค่ว่าไปตรวจธรรมดาต้องจองโรงแรม เพื่อไปนั่งรอผลตรวจด้วยนะ ไปนั่งรอที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้นะ ก็คือตรงนี้มาตรการต่างๆ ยังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็การลงทะเบียนนะ จะลงทะเบียน Test and Go ได้ก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ฉะนั้นใครเข้า Thailand Pass ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายังเลือก Test and Go ไม่ได้ จะเลือกได้คือ 1 กุมภาซึ่งเราก็ถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วดูเหมือนว่าเราจะต้องมีการจองโรงแรม 2 ครั้ง ก็คือวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 5 ใช่ไหมถึงแม้จะเป็นโรงแรมเดียวกัน ไม่รู้สิเขาจะรวมมาเป็นใบเดียวหรือเปล่า ใครจะอยู่โรงแรมรวด 5 วันไหมแล้วก็แน่ที่แน่ ๆ คือต้องมีใบเสร็จในการตรวจโควิด 2 รอบ ซึ่งก็หวังว่าโรงแรมเขายังจัดการเรื่องตรวจโควิดให้อยู่ เพราะว่าถ้าเลียนแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเราต้องไปจองตรวจเราเอง เพราะในคำพูดของศบคพูดเหมือนกับว่าให้ต้องไปจองตรวจเองหรือยังไงเนี่ย ซึ่งเราไม่แน่ใจ แล้วก็โรงแรมไม่ใช่โรงแรมอะไรก็ได้นะครับ เวลาเพื่อนๆจองจะต้องเลือกเป็นชา Extra Plus นะครับ ก็คือเป็นขั้นสุดยอดของชา แล้วในตอนนี้หวังว่าคงไม่มี Extra Plus Plus ในอนาคตนะครับ คือจะเพิ่มความเรื่องมากเข้าไปอีก ชา Extra Plus ก็คือโรงแรมที่จับคู่กับโรงพยาบาล ก็คือเราสามารถจะจองแยกได้ หมายถึงว่าวันแรกสุดก็คือส่วนใหญ่ก็คงเป็นกรุงเทพนั่นแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาห้ามต่อเครื่องในไทย ฉะนั้นจะภูเก็ตก็ได้นะ มีคนถามอยู่ คือที่ไหนก็ได้แต่วงเล็บห้ามต่อเครื่องในไทยไง ฉะนั้นต้องเป็นเที่ยวบินตรงนะ ก็จังหวัดไหนที่มีเที่ยวบินตรงบ้างในตอนนี้ ก็ต้องมีแต่กรุงเทพกับภูเก็ตนั่นแหละ ยกเว้นพวกประเทศที่อยู่ใกล้ๆอ่ะมาเลเซีย เกาหลี หรืออะไรที่มี low cost บินมา อันนั้นอาจจะลงเชียงใหม่ อาจจะพอได้อยู่ แต่กฎระเบียบเรื่องเที่ยวบินต้องดูอีกทีนะครับ แต่ถ้าชัวร์เลยคือกรุงเทพกับภูเก็ต ภูเก็ตก็ Test and Go ได้ ก็คือต้องเลือกเป็นมาบินลงภูเก็ต แล้วก็โรงแรมก็ต้องเป็นชา Extra Plus ของภูเก็ตอะไรเงี้ย ถ้ากรุงเทพเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้ว หรือจะเป็น AQ ก็ได้ กรุงเทพเนี่ยมี AQ เยอะอยู่แล้ว ก็โรงแรม AQ นั่นแหละที่เราเคยออกคลิปไปนั่นแหละ แต่ว่าจองแค่วันที่ 1 แล้วก็วันที่ 5 หมายถึงถ้าจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าที่แรกเป็นกรุงเทพไปแล้วที่ที่ 2 ก็เป็นที่ไหนก็ได้ เห็นว่าเชียงใหม่ก็มีชา Extra Plus เนี่ยมี หรือว่าชลบุรีก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ แล้วก็โดยรวมแล้วออฟคิดว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะ drop ลงกว่ากักตัว7คืนไม่มาก เพราะว่ากักตัว7คืนเนี่ยทางรัฐบาลเขามีออกค่าตรวจโควิด ให้บางส่วนสำหรับคนไทย แต่รอบนี้เหมือนจะไม่ได้ออกให้ ฉะนั้นก็เลยจะโดนค่าตรวจโควิดไป2รอบ ของเดิมเนี่ย Test and Go กักตัวแค่1คืน แต่ราคาห้องเฉลี่ยประมาณ 4-5 พัน ซึ่งไอ้อันเนี้ยเราต้องดูอีกทีนึงว่าค่าใช้จ่ายต้อง2รอบเนี่ย double Test and Go เนี่ยมันจะเท่าไหร่ แต่ของเดิมประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ ที่ทำแค่ครั้งเดียว และทีนี้ค่าใช้จ่ายโดยรวมอาจจะไม่ได้ drop ลงกว่ากักตัว7คืนสักเท่าไหร่ เพราะว่าต้องมีค่าตรวจรอบที่2ด้วย แล้วก็ขอ Thailand Pass เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขายังย้ำแล้วย้ำอีกของชาวต่างชาติเนี่ยคือพาสปอร์ตต่างชาติในเรื่องของประกัน แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีขายที่ไทยด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยขายที่ตอนตรงสนามบินน่ะ ก็ต้องดูรายละเอียดนะครับ ก็ คือจะเข้าไทยในเวลานี้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะว่าการตรวจครั้งที่2เนี่ยก็คือเราได้ไปพบปะผู้คนมาแล้ว อาจจะมีโอมิครอนติดมาก็ได้ เพราะว่าโอมิครอนระบาดง่ายมาก แต่ว่าไม่ร้ายแรง แต่ว่าถ้าตรวจรอบ2เราเป็นบวกเมื่อไหร่เนี่ย เราก็คือไม่ได้กลับบ้านแหละ ก็จะย้ายไปอยู่ hospital เลย ซึ่งมีบางคนบอกว่าประกันอย่างบางประเทศอย่างเยอรมนีอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เคลมถ้าเกิดว่า ใบ รับรองแพทย์หรือใบเสร็จเนี่ย ไม่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลโดยตรง แต่รายละเอียดนี้เอาไม่ชัวร์นะครับ ต้องเช็คกับประกันของต่างประเทศนะ อันนี้คือประกันที่ซื้อเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ คนไทยไม่ต้องซื้อ มาดูคอมเมนต์นะครับ ว่าเพื่อนๆเขาว่ายังไงกันบ้าง อันนี้คือไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับ ขอแค่เฉพาะบางอันที่น่าจะเป็นคำถามอยู่ ก็คือถ้ายังมีตรวจวันที่5แล้วเราต้องจองโรงแรมกี่คืน ตกลงไปที่อื่นแล้ววันที่5ต้องไปตรวจโควิดอีกที่ไหน เราอยู่ไกลคือภาคใต้เลยอะถ้าไปตรวจที่ไหนก็ได้คือจะดีมาก หมายถึงรอบ2นะ อันนี้คือต้องทำใจนะครับ ถ้าเกิดเราจะกลับไปในจังหวัดที่ไม่ได้มีโรงแรมชา Extra Plus เนี่ย คือหมายความว่าเรามาลงเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะต้อง คือถ้าให้สะดวกที่สุดนะ คืออยู่ในจังหวัดที่เราลงเครื่องนั่นแหละ แล้วก็วันที่2 3 4 อาจจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้ ถ้าโรงแรมที่กักคืนแรกมันแพงอะนะ แล้วก็วันที่5ค่อยกลับมาหาโรงแรมชา Extra Plus พักอีกทีหนึ่ง คือตอนนี้อาจจะยังตอบคำถามไม่สมบูรณ์นะครับ แต่หมายถึงว่าคนไม่สะดวกอ่ะ บางทีอาจจะต้องอยู่โรงแรมรวด5วัน คือมันง่ายสุดแล้วอ่ะ อยู่โรงแรมเดิมนั่นแหละ แล้วก็2รอบ คือเราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงในวันที่2 3 4 เพราะถ้าเราไปติดโอมิครอนขึ้นมาปุ๊บอยู่ต่อเลย หมายถึงว่าไปอยู่ต่อที่ hospital เลยนะ คือออฟอาจจะขู่เรื่อง hospital บ่อยหน่อยนึงเพราะรู้สึกว่ามันเสี่ยงจริงๆ คือ 3.4% ที่ออฟเคยบอกในข่าวอื่นเนี่ย คือกรณีที่เรามาจากต่างประเทศแล้วเราก็ตรงมาที่โรงแรมกักตัวโดยตรงนะครับ แต่ว่าการที่เราไปคลุกคลีกับในประเทศแล้วมาตรวจอีกทีนึงในวันที่5เนี่ย มันอาจจะเสี่ยงติดโควิดมากกว่า 100% ตกลงว่ายังไม่กลับค่ะรู้สึกหนาวๆร้อนๆแค่คิดว่านี่เรากลับบ้านเกิดเราหรือมันช่างยุ่งยากอะไรขนาดนี้ขอให้ท่านที่ออกกฎบ้าบอนี้เปลี่ยนใจเปลี่ยนมาตรการใหม่คิดได้ยังไงว่าจองโรงแรมวันที่1กับวันที่5ไม่ต้องเป็นวันเดียวกันก็ได้ใครเขาจะสนุกลากกระเป๋าสัมภาระเข้าๆออกๆพวกคุณนี้ไม่เห็นใจคนเดินทางบ้างเลยมีเวลาแค่ไปแค่ 2-3 สัปดาห์ แต่ต้องไปเครียดกับกฎกติกาบ้าๆจนหาความสุขไม่ได้ ก็เขาอาจจะออกกฎใหม่เนี่ยเพื่ออุดปากพวกเอกชนที่เรียกร้องจะเอา Test and Go กลับมา ก็คือถ้าเราพลิกลิ้นเนี่ย มันก็จะอย่างนี้แหละอ้าวก็ให้แล้วไงให้แล้วไง Test and Go ไง <laughs> ชื่อมันเป็น Test and Go ไงแต่ว่า ไอ้เงื่อนไขมันไม่ใช่ Test and Go ของเดิมไงแต่มันจะใช้ชื่อเดียวกันไงฉะนั้นเขาก็เล่นลิ้นได้เรื่องพวกนี้นะครับ แต่ทีนี้คือ ปกติอ๊อฟจะเป็นคนที่คิดในแง่ลบกับคนจัดการประเทศชุดนี้แต่วันนี้อยากให้เพื่อนๆคิดในแง่บวกซึ่ง กฎระเบียบตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะว่าอีกตั้ง10วันกว่าจะบังคับใช้ก็คือลงทะเบียน Thailand Pass ได้1 กุมภาพันธ์ฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่ากฎระเบียบแบบนี้มันจะ ผ่อนคลายลงกว่าการกักตัว7คืน เพราะว่าอันนั้นคือเราก็จะไปไหนไม่ได้เลยอยู่ในโรงแรมทั้ง7คืนแล้วก็ค่าใช้จ่ายน่าจะสูงกว่าแน่ๆแต่อันนี้คือมันดูเหมือนจะยุ่งแต่ว่าที่เราจ่ายก็คือค่าโรงแรม2คืนวันที่1กับวันที่5แล้วก็ การตรวจโควิด2ครั้ง ซึ่งถ้าเป็น AQ เนี่ยรัฐบาลเขาอาจจะออกค่าตรวจโควิดให้บางส่วนแต่อันนี้คือเขาไม่ได้ออกให้แต่ว่าโดยรวมแล้วมันน่าจะต่ำกว่า ราคาน่าจะต่ำกว่ากักตัว7คืน แล้วมันจะได้ประโยชน์กับคนที่อาจอย่างสมมุติอาจอยู่กรุงเทพอยู่แล้วหรืออยู่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพอยู่แล้ว ก็โอเคว่า วันที่2 3 4ไม่ได้ต้องอยู่โรงแรม หรือคนที่สมมุติว่ากะจะมาเที่ยวแล้วก็ทุ่มเทมากเลย เขาให้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยวันที่2 3 4คุณก็ไปเที่ยวได้เหมือน sandbox อ่ะแล้วก็แค่วันที่5คุณก็กลับมา <laughs> เหมือนตลกดีกลับมากักตัวโรงแรมต่อ อันนั้นก็ได้ถ้าคิดในแง่บวกนะ <laughs> ถ้าใครยอมนะเราก็เลยบอกว่ามันเป็นลูกผสมระหว่าง Test and Go กับ Sandbox ถ้า Sandbox นี่ก็คือออกไปไหนนอกจังหวัดไม่ได้เลยอยู่ได้แต่ในจังหวัดแล้วก็ต้องอยู่ถึง7คืนแต่นี่คือจากกรุงเทพจะไปเชียงใหม่ก็ได้แต่ว่า วันที่5คุณก็ต้องกลับมาคุณจะเปลี่ยนไปกักเชียงใหม่ก็ได้นะอย่างเงี้ยมันก็จะผ่อนคลายกว่า Sandbox ที่ออกนอกจังหวัดไม่ได้ นี่ไม่ได้เข้าข้างเขานะครับเพียงแต่ว่าเราก็ในเมื่อกำหนดมาแล้วแล้วเราคิดว่ายังไงเราก็จะกลับในช่วงนี้จริงๆเราก็คงต้องพยายามคิดในแง่บวกไว้จิตนึงTest and Go ที่ภูเก็ตได้ไหมครับรบกวนคุณอ๊อฟหาคำตอบได้ไงครับได้ก็คือเขากำหนดแล้วเป็นโรงแรมชาเอ็กซ์ตร้าพลัส ที่ไหนก็ได้ถ้ามันมีอ่ะดูในเว็บ thailandsha.com อ่ะของการท่องเที่ยวมีหมายถึงว่ามีบอกรายชื่ออยู่ แต่ข้อเสียของเว็บ Thailand Sha คือดันไม่บอกราคา ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาราคาจากเว็บจองอยู่ดีพวก Booking Agoda ว่าราคามันประมาณเท่าไหร่แล้วก็ติดต่อโรงแรมเข้าไปว่ามีค่าใช้จ่ายประมาณไหน โอ้โหคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรานี่คืออ่านนานมากไม่ได้ <laughs> เพราะว่าตัดต่อก็นานด้วย เสียดายจริงๆ ครับก็จากคอมเมนต์ของคนหนึ่งก็สังเกตได้ว่าทำไมพรรคการเมืองพรรคหนึ่งจึงมีรัฐมนตรี2กระทรวงที่ดันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พร้อมๆกันคนหนึ่งหัวหน้าพรรคเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ อีกคนหนึ่งก็เกี่ยวกับท่องเที่ยวบังเอิญจริงๆแล้วก็มันโคกันได้พอดีเกี่ยวเรื่องนี้ แล้วเหมือนเขาจะ tag team กันออกมาด้วยเพราะตอนยกเลิก Test and Go เนี่ยผู้ว่าเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ออกมาใหญ่เลยนะแต่ไม่ได้ออกมาช่วยเรียกร้องอะไรออกมาพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นพอต้นปีก็ สาธารณสุขโผล่หน้ามาขู่นั่นขู่นี่ตบหัวก่อนแล้วค่อยลูบหลังทีหลังว่าจะเอา Test and Go กลับมาแล้วพอมาใกล้ๆวันประชุมปุ๊บอ้าว สองคนนั้นหายไปแล้วก็เป็นท่องเที่ยวรัฐมนตรีโผล่มาแทน จองโรงแรมวันแรกแล้วก็ตรวจวันที่5แค่จองตรวจในพื้นที่ใกล้บ้านหรือที่สะดวกก็พอแล้วไหมคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาถึง5วันล่ะคะจะเอาหลักฐานการจองโรงแรมวันที่5แล้วมาลงทะเบียนที่ไหนจะยังเข้าไทยได้ไหม มาไม่ถึง5วันเหรอนี่เขาไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเคยมีกฎอยู่ว่าใครอยู่ไม่ถึง7วันก็คือ คือเขามีกำหนดล็อกวันตรวจไว้แล้วนี่ถ้ามาแค่3วันสมมุติก็เอาแค่นั้นแล้วก็กลับบ้านไป คือหมายถึงว่าเขาจะให้สิทธิ์ที่จะไปได้ทั่วไทยก็คือคุณได้ครบเกณฑ์ของเขาแต่ถ้าเกิดว่า มาแค่สั้นๆก็เอาแค่นั้นก็คือตรวจวันที่1เสร็จแล้วก็3วันก็กลับบ้านไปอันนี้นี่อัพดาวเอา แล้วก็คนที่จะยังพอสะดวกอยู่บ้างก็คือ คนที่มีบ้านอยู่ในจังหวัดที่มีโรงแรมชาเอ็กซ์ตร้าพลัสซึ่งก็มักจะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับอย่างภาคอีสานนี่ดูแล้วไม่ค่อยจะมี ถ้าจะมีก็จังหวัดใหญ่มากๆก็อันนี้คอมเมนต์ยาวแต่ก็คือเขากังวลเกี่ยวกับว่าถ้าตรวจเจอโควิดขึ้นมาแต่ก็เป็นคนไทยอยู่แล้วแหละใช่ไหม ถ้าเราขอไม่ไปอันนี้ย่อมาถ้าขอไม่ไปที่ hospital ได้ไหมคะหรือ hospital วะ เพราะเราไม่มีเงินจ่ายเลย อาจจะขอไปที่ที่รัฐบาลจัดให้ที่อื่นที่ฟรีได้ไหมคะ เชื่อว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาสุดท้ายก็ให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเราต้องการอยู่ดีๆนิดนึงไม่ต้องการปนกับคนอื่นอ่ะอันนั้นน่ะจะต้องจ่ายถ้าใครทำใจไม่ได้ก็เตรียมใจไว้แต่ถ้าเกิดใครว่ายังไงก็ได้เขาให้ทำยังไงก็ทำก็คงไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าคนไทยมีสิทธิ์การรักษาฟรีจากสปสช.อยู่แล้ว แต่มันจะไปเสียเรื่องของเวลานี่แหละครับ ต่อให้ไม่ได้จ่ายค่ารักษาแต่ว่าเวลาถ้าต้องกักซ้ำอีก10วันหรือ14วันอย่างเงี้ย กลายเป็นว่านะ เห็นหลายๆคอมเมนต์ก็ประมาณว่าทำไมเขาไม่เห็นใจคนไทยที่กลับบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดจริงๆว่าให้เพื่อนๆที่มาจากต่างประเทศเนี่ยทำใจกันไว้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเห็นใจคนมาจากต่างประเทศอยู่แล้ว เวลาเขารายงานแต่ละทีเนี่ยนะเขาไม่เคยพูดถึงเลย เพราะว่าคนที่กลับประเทศเนี่ยเข้าไทยอันดับหนึ่งเลยคือคนไทยที่กลับบ้าน ไม่ใช่ชาวต่างชาติที่เขารายงานกันตลอด ว่าอันดับหนึ่งคืออะไรประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยพูดถึงเลยแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจ อ๋อเขาพูดถึงแต่เขาพูดถึงเด็กที่ไปเรียนเฉยๆนะอาจจะเป็นลูกหลานใครบางคนก็เลยพูดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คนไทยที่กลับบ้านตามปกติเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเดาเอาว่าตามสไตล์เนี่ยก็คือเวลาจะให้เนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ดีๆก็ข้ามขั้นไงคือจากข่าวก็จะเห็นว่ายังจะพยายามเข้มงวดอยู่ดีฉะนั้นนี่คืออยู่ดีๆจะกลับไปเป็น Test and Go เหมือนเดิมไม่ได้อาจจะมีคนท้วงมาไม่ได้ไม่ได้ฉะนั้นก็เลยประมาณว่าเล่นมุกยังไงดีให้ได้ตรวจสัก2ครั้ง ฉะนั้นเราก็เหมือนเดิมเหมือนตอนโอมิครอนระบาดนั่นแหละผ่านไปสักพักนึง มันก็ไม่ได้ระบาดไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นฉะนั้นเดี๋ยวเปิด Test and Go กลับมา สักพักนึง แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะผ่อนคลายลงไปอีกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็คิดว่ายังไงยังโชคดีกว่ารุ่น14คืนนะครับซึ่งเป็นมาปีกว่าแล้วไม่รู้ใครผ่าน14คืนมาบ้างแล้วหรือยังอันนั้นอ่ะ14คืนเยอะเลย 2-3 หมื่นเลยแน่ๆแล้วกัก14คืนเลย ครับก็ตอนนี้คือเสียดายจริงๆว่ามีอีกเยอะเลยแต่ไม่สามารถอ่านได้หมดนะครับก็เอาเป็นว่าอยากให้เพื่อนๆพยายามคิดในแง่ดีซึ่งคนพูดในแง่ร้ายอย่างออฟกลับมาพูดในแบบนี้คิดในแง่ดียังไงก็ดีกว่ากักตัว7คืนแน่นอน ใช่ไหมแล้วก็ วันที่2 3 4เรายังพอออกไปไหนได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะต่ำลงแน่นอนเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะยุ่งขึ้นในแง่ที่ว่าถ้าเราโรงแรมวันที่1กับ5ถ้าเราต้องอยู่กันคนละที่เนี่ยก็ต้องไปจอง ที่นั้นๆอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ยังไงก็ดีกว่าอยู่7คืนแน่นอนนะครับยังไงวันที่2 3 4ก็ อยากจะกลับไปบ้านหรืออะไรยังไงก็ได้แต่มันก็จะไม่สะดวกว่าถ้าเราบังเอิญดันไปอยู่จังหวัดที่ไม่มีชาย Extra Plus พอดี ซึ่งเดี๋ยวเขาคงจะเพิ่มจำนวนขึ้นอีกเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเราพยายามดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงต่างๆมาตรวจวันที่5ก็น่าจะมีความเสี่ยงน้อยลงปัญหามันอยู่แค่ว่าเรานี่คือไปรู้ข้อมูลของประเทศที่เขาโอเคไงว่าทำไมไม่ได้ทำอะไรมันพิธีกรรมอะไรมากขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไม่พอใจ แค่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่รีบเราก็ดูไปเหมือนดูละครเรื่องนึงสุดท้ายจะจบยังไงแต่ถ้าเกิดเรารีบเนี่ยเราก็คงต้องพยายามคิดในแง่ดีเรื่องนี้เอาไว้ยังดีกว่ากัก7คืน แล้วก็อันนี้คือโปรนี้อย่างที่เคยย้ำไม่รู้ว่าจะมีถึงเมื่อไหร่ ก็ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าหรือว่ามีวิธีการอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวเรื่องการจองโรงแรมถ้ารู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะรีบมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับครับก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ